สวัสดีทุกคน ฉันชื่อสเตลล่า อายุ สิบหก มีน้องสาวคนหนึ่ง ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งใช้มาตรการที่รุนแรงเพื่อปกป้องสุขภาพของเธอจากแม่ผู้แสนพิลึกของเราเอง เธออาจต้องบาดเจ็บหรือพิการก็ได้ถ้าไม่ได้ฉันช่วยเอาไว้ ฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่นานมานี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับครอบครัวเรา นั่นก็คือการหย่าร้างของพ่อแม่ ตอนนี้ทั้งฉันและน้องสาวก็ต้องถูกแบ่งแยกระหว่างพ่อกับแม่ ความจริงก็คือหลังจากที่ทั้งคู่หย่าร้างแล้ว พวกเขาต้องดูแลเรา ดังนั้นเราจึงใช้เวลากับพวกเขาทั้งคู่สลับกันคนละสัปดาห์ มันยากนะที่จะทำความคุ้นเคย แต่พอเวลาผ่านไปฉันก็พบความได้เปรียบบางอย่างในการอยู่กับแม่ เพราะว่าบ้านของแม่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีเพื่อนบ้านมากมาย ซึ่งฉันก็มีเพื่อนใหม่ที่นั่น นอกจากนั้นหลังจากการหย่าแม่ยังตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอใหม่ทั้งหมด ยกเว้นนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่อดีต นั่นก็คือเธอเป็นคนวิตกจริต และมักทำตัวมีปัญหาอยู่เสมอ ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราสองพี่น้องเกิดจามขึ้นมา แม่จะรีบพาพวกเราไปโรงพยาบาลทันที และทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ฉันรู้ว่าเธอเอาใจใส่เรามาก แต่นี่มันก็มากเกินไป และฉันก็ไม่สามารถขัดขืนเธอได้เลย ขนาดพ่อเองก็ยังคอยยับยั้งเธออยู่เสมอ แต่เมื่อเราอยู่ที่บ้านแม่เรา เราถือว่าอยู่ในกำมือของเธออย่างสมบูรณ์ ครั้งแรกที่แม่ทำให้ฉันรู้สึกกลัวจริงๆ ก็คือเมื่อประมาณ สองสาม เดือนก่อน ฉันกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็พบว่าไม่มีใครอยู่บ้าน จริงๆก็เป็นเรื่องปกติ เพราะแม่มักจะพาลิลลี่ไปเรียนเต้น แล้วก็ใช้เวลาด้วยกันหลังจากนั้น แต่พวกเขาก็ยังไม่มา ทั้งที่ถึงเวลาที่พวกเขาควรจะกลับกันได้แล้ว ฉันจึงโทรไปหาแม่ แต่เธอก็ไม่รับสาย และโทรศัพท์ของลิลลี่ก็ปิดเครื่องด้วย ฉันคิดว่าบางทีพวกเขาอาจแวะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปเดินเล่นด้วยกัน แต่เวลาผ่านไปนานแล้วพวกเขาก็ยังไม่มาสักที ฉันได้แต่รออยู่ที่บ้านกับฮาจิโกะ และไม่รู้ว่าต้องทำยังไง จนกระทั่งดึก แม่ก็โทรมาหาและบอกข่าวร้ายกับฉันว่าตอนนี้ลิลลี่อยู่โรงพยาบาล และเธอได้ทำการตรวจร่างกายหลายอย่าง มันฟังดูร้ายแรงมาก ฉันก็เลยต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด พอไปถึงฉันก็เห็นแม่เอาแต่ร้องไห้จนไม่สามารถอธิบายอะไรให้ฉันฟังได้เลย ในที่สุดหมอก็ออกมาแจ้งข่าวดีกับเราว่าลิลลี่ปลอดภัยดี และเราสามารถกลับบ้านได้แล้ว ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่พอฉันได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ต้องประหลาดใจกับพฤติกรรมประหลาดๆของแม่ เรื่องก็คือน้องสาวของฉันรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาในชั้นเรียนเต้น และเธอก็ล้มลงสองสามครั้ง พอแม่เห็นดังนั้น เธอก็รีบพาน้องมาโรงพยาบาล เพราะคิดว่าเธออาจจะเป็นเนื้องอกในสมองหรืออะไรแบบนั้นน่ะ มันฟังดูงี่เง่ามาก นี่เป็นการเรียนเต้นนะ ปกติเราก็ต้องมีการเคลื่อนไหวหรือว่าหมุนตัวอะไรเร็วๆอยู่แล้วไม่ใช่หรอ มันก็อาจจะเวียนหัวขึ้นได้เป็นธรรมดา แต่แม่ก็กลัวแล้วก็ตื่นตูมจนเกินเหตุ แม่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็น่าจะจัดการอะไรอย่างมีสติได้ดีกว่านี้ เอ้ย มันยากจริงๆที่จะไม่ให้ฉันโกรธแม่ในเรื่องนี้ แล้วมันทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมา ฤดูหนาวปีนั้นฉันกำลังเล่นสงครามหิมะกับเพื่อนๆในบ้านเกิดของตัวเอง มันสนุกมากเลย เราเล่นปาหิมะกัน หัวเราะด้วยกัน พร้อมรอยยิ้มของพ่อแม่ ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี แต่ฉันใช้เวลาอยู่นอกบ้านมากไป ฉันก็เลยเป็นหวัด ฉันรู้ว่าถ้าแม่รู้เข้าว่าฉันไม่สบายเนี่ยแม่จะต้องให้ฉันอยู่บ้าน แล้วก็ห้ามไม่ให้ออกไปเล่นสนุกอีก ฉันก็เลยพยายามกลั้นจามเอาไว้ แล้วก็แกล้งทำเป็นว่าสบายดี ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย เพราะไม่กี่วันต่อมาอาการฉันแย่ลง ฉันมีไข้สูง แล้วรู้สึกแย่มาก ยิ่งไปกว่านั้นฉันเกือบจะต้องสูญเสียเสียงของตัวเองไปเลย เพราะฉันมีอาการเจ็บคออย่างมาก พอแม่พาไปโรงพยาบาลทุกอย่างก็เริ่มแย่ลงแล้ว ความจริงเราควรมาเข้ารับการรักษาอย่างทันเวลา แต่ฉันมาช้าไป ต่อมทอนซิลฉันอักเสบหนัก และทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนไปถึงไต ฉันก็เลยมีปัญหามากกว่าแค่เจ็บคอ เราต้องเสียเงินจากการรักษาครั้งนั้นมากมาย และพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงฉันมากจริงๆ แม่รู้สึกผิดมากที่ดูแลฉันไม่ดี และหลังจากนั้นมา เธอก็ดูแลสุขภาพของพวกเราอย่างใกล้ชิด แค่มีอาการที่คล้ายกับจะเป็นหวัดเล็กน้อยเนี่ยแม่ก็จะพาฉันไปหาหมอทันที พูดได้เลยว่าตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่เคยเจ็บป่วยอะไรจริงจังอีกเลย และถ้าพวกเราเป็นไข้ เราก็จะถูกพาไปรักษาเดี๋ยวนั้นเลย เราก็เลยหายอย่างเร็ว แต่นี่มันก็เป็นข้อเสียเกี่ยวกับความคิดกังวลของแม่ เพราะเธอมักจะทำตัวโอเวอร์อยู่เสมอ ครั้งหนึ่งฉันแค่ขาพลิก แล้วก็เดินกระเพลกอยู่สองสามวัน ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ แต่กับแม่เนี่ยอย่างกับมันเป็นโศกนาฏกรรมเลยทีเดียว แม่จินตนาการไปไกลถึงขั้นว่ากระดูกขาฉันอาจจะแตก และฉันอาจต้องสูญเสียขา นั่นมันแย่มาก แล้วพอเวลาผ่านไปสิ่งนี้ก็เริ่มส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว ความคิดกังวลของแม่เนี่ยเริ่มคุกคามฉัน และแม้แต่กับพ่อ พวกเขาก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องการไปพบหมอ พ่อบอกว่าการใส่ใจมากเกินไปของแม่เนี่ยทำร้ายสุขภาพทั้งของเราแล้วก็ของตัวแม่เอง ส่วนแม่ก็สวนกลับพ่อว่าที่แม่ทำแบบนั้นก็เพราะไม่อยากเสียลูกๆไป คุณคงเห็นได้ว่าทั้งคู่ต่างยืนอยู่ในความถูกต้องของตัวเอง หลายปีผ่านไปอาการอุปทานของแม่ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันเรื่องนี้ตลอด จนในที่สุดพ่อก็ทนไม่ไหวอีกแล้ว แล้วก็เลยขอหย่า แทนที่แม่จะรู้ตัวว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากความไร้สาระของแม่เอง แต่กลายเป็นว่าตอนนี้กลับไม่มีใครมาคอยรั้งเธอแล้ว ตั้งแต่นั้นแม่ก็เลยมีอิสระเต็มที่ในการค้นหาอาการเจ็บป่วยจากพวกเราทั้งที่มันไม่เคยมีอยู่จริง ตอนนี้ฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็สามารถโต้แย้งกับแม่ได้อย่างง่ายดาย แม่ไม่สามารถโน้มน้าวเรื่องการป่วยของฉันได้อีกต่อไป เพราะฉันเข้าใจอะไรทุกอย่างดี แต่ผลกลับไปตกอยู่ที่น้องสาวฉันแทน ฉันพยายามปกป้องน้องอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เพราะฉันชอบออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เวลากับพวกเขาอยู่บ่อยๆ ฉันจึงไม่สามารถอยู่กับน้องได้ตลอดเวลา ตอนนี้ฉันเสียใจที่เป็นแบบนั้น เพราะระหว่างที่ฉันไม่อยู่ แม่ก็จะใช้เล่ห์เหลี่ยมของเธอ อย่างในวันเกิดฉัน ฉันได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆสามวัน แต่พอกลับมาบ้านได้เห็นแม่กับน้อง ฉันแทบบ้าไปเลย เพราะฉันพบว่าลิลลี่กำลังนั่งอยู่ในรถเข็น โอ้พระเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นตอนที่ฉันไม่อยู่ แต่ฉันว่าฉันพอจะเดาออก เรื่องก็คือน้องฉันเนี่ยเกิดบาดเจ็บที่หัวเข่า และหมอก็ขอให้เธอพักผ่อน ดังนั้นแม่จึงเสนอที่จะให้ลิลลี่ได้ใช้รถเข็น แต่เธอไม่ได้ทำแบบนั้นเพื่อสนองความวิตกของตัวเองเท่านั้นนะ ฉันเห็นว่าพวกเพื่อนบ้านเริ่มรู้สึกสงสารพวกเรา แล้วก็ดูเหมือนว่าแม่จะสนุกกับมันมาก เหมือนกับว่าแม่ทำไปเพราะสิ่งนี้ ความสงสารของผู้คนหล่อเลี้ยงแม่เหมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงแวมไพร์ ฉันจึงเล่าให้พ่อฟังทุกอย่าง แต่ก็อย่างที่รู้ ไม่มีอะไรมาหยุดเธอได้ เราจึงไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น และที่แย่ที่สุดคือ ลิลลี่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เธอเชื่อทุกอย่างที่แม่พูด และไม่ได้แค่เชื่อธรรมดานะ เธอเริ่มรู้สึกว่าเธอมีปัญหาทางสุขภาพเหล่านั้นอย่างที่แม่บอกจริงๆ ฉันพยายามบอกน้องว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่อิทธิพลของแม่เนี่ยส่งผลกับเธอมากจริงๆ และในไม่ช้าเธอก็ล้ำเส้นจนอาจทำให้ลิลลี่อาจถึงขั้นต้องพิการได้เลยทีเดียว วันนั้นเราไปซื้อของกันที่ห้าง แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งลิลลี่ไม่สามารถอ่านป้ายในร้านค้าได้จากระยะไกล แน่นอนว่าแม่ฉันเริ่มมีปฏิกิริยาในแบบของแม่ทันทีเลย และการต่อสู้อันแสนคลาสสิกของพวกเราก็เกิดขึ้น ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลาย ในมุมขวาคือนักสู้ เพื่อความชอบธรรมและปกป้องสุขภาพของน้องสาว และมุมซ้ายคือผู้หญิงผู้พร้อมจะทำร้ายลูกของตัวเองเพื่อเรียกร้องความสงสารจากผู้คนรอบข้าง เริ่มชกได้ ใช่มันประมาณนั้นเลย หลังจากการโต้เถียงของพวกเราสุดท้ายแม่ก็แอบพาลิลลี่ไปหาจักษุแพทย์อยู่ดี ฉันมารู้ที่หลังว่าพวกเขาตระเวนไปพบหมอมากมาย จนกระทั่งมาเจอหมอคนที่สนับสนุนความคลางแคลงใจของแม่เข้าจนได้ ลิลลี่ได้ทำการทดสอบต่างๆ และพบว่าเธอมีสายตาที่ไม่ดี แต่ความจริงก็คือที่เธอเป็นแบบนั้นน่ะก็เพราะการชักจูงของแม่ มันคืออาการของจิตสรีระแปรปรวน นั่นก็คือเมื่อใจลิลลี่รู้สึกเชื่อว่าเธอมีปัญหาร่างกาย มันจึงส่งผลให้เป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงๆ แม่ไม่อยากให้ลิลลี่ใส่แว่นตาหรือคอนแทคเลนส์ แต่แม่ยืนยันว่าลิลลี่จะต้องทำการผ่าตัดเพื่อแก้ไขการมองเห็นของเธอ นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว ผ่าตัดกับคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเนี่ยนะ ฉันต้องหยุดเรื่องนี้ให้ได้ ฉันพยายามโน้มน้าวแม่ทุกทางแต่ก็ไม่ได้ผลเลย ดังนั้นฉันกับพ่อจึงต้องใช้มาตรการรุนแรง ด้วยการแอบไปรับลิลลี่มาจากโรงเรียนแล้วก็พาไปที่บ้านเขาโดยไม่บอกแม่ โอ้ แม่แทบคลั่งเลยล่ะพอรู้เรื่องเข้าอ่ะ แม่กรีดร้องแล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ แต่พ่อกับฉันกลับเป็นฝ่ายที่โทรหานักสังคมสงเคราะห์ก่อน เราไม่ต้องการให้แม่ทำร้ายลิลลี่ และนี่ก็เป็นโอกาสเดียวที่เราจะทำได้ มันกลับกลายเป็นว่าพวกนักสังคมสงเคราะห์คุ้นเคยกับเคสแบบนี้ดี เพราะทันทีที่เราแสดงผลทางการแพทย์ของลิลลี่ให้ดูว่าเธอกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดทั้งๆที่ไม่จำเป็น พวกเขาก็เลยเข้าข้างเรา แน่นอนว่าพวกเราไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไร และเราก็ไม่ได้ต้องการพรากลิลลี่ไปจากแม่ และเมื่อพ่อได้เอกสารทั้งหมดแล้ว เขาก็กลายเป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับลิลลี่ได้ พวกเรากลับบ้านไปหาแม่แล้วก็พูดคุยกันอย่างจริงจัง ปรากฏว่าแม่รู้สึกเสียใจอย่างมากกับสิ่งที่ทำลงไป แต่ทุกสิ่งที่เธอทำเนี่ยก็ล้วนเต็มไปด้วยความรักและความเป็นห่วงพวกเรา พ่อจึงให้โอกาสแม่อีกครั้งให้ได้อยู่กับลูกๆอย่างเป็นสุข บางทีเหตุการณ์นี้อาจทำให้แม่คิดได้ว่าความเป็นห่วงของแม่เนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังอาจทำร้ายลูกสาวของตัวเองได้ แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้น สองสาม สัปดาห์ ปัญหาสายตาของลิลลี่ก็หายไปราวกับปาฏิหาริย์ และนั่นมันยิ่งยืนยันได้ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว คุณคิดว่าพวกเราทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ เป็นคุณเนี่ย คุณจะต่อสู้เพื่อคนที่คุณรักหรือเปล่า ช่วยตอบฉันในคอมเมนต์กันด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเจ๋งๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่นะคะ